น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
หน้าบ้านแดง
หมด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 ที่นี้หมด บนนั่งหนึ่งเหลือตัวเดียว <laughs> จบกันเถอะ ว้าวว้าวว้าว โอ้สด สวัสดีครับทุกคนวันนี้ปืนใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับเป็นปืน light machine gun กระบอกใหม่นั่นเองครับปืนนี้มีชื่อว่าปืน FiNN light machine gun นั่นเองนะครับจุดเด่นหลักๆของปืนนี้นะครับคือปืนมันเนี่ยแต่งได้โคตรหลากหลายเลยครับหลากหลายมากคือแต่งได้เป็นปืน minigun ก็ได้ครับแต่งเป็น light machine gun ก็ได้นะครับคือแล้วแต่เราชอบเลยอะคลิปนี้คลิปแรกของปืนนี้นะครับผมจะเล่นเป็นแนวปืน light machine gun ก่อนนะครับก็คือเพิ่ม damage แล้วก็ความนิ่งครับคือปืนนี้เนี่ยเท่าที่ผมเอาไปลองนะแบบเดิมๆเลยนะไม่ได้บวก fire rate นะครับปืนยิงนิ่งมากนะครับนิ่งแบบกราวที่ยังไม่โดน nerf เลยครับปืนนี้มาเรามาดูบาเรลก่อนนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจนะบาเรลมันมี7อันเลยนะครับไอ้บาเรลที่มี adverse ต่อท้ายเนี่ยคือบาเรลที่บวก fire rate นะครับเนี่ยบวก fire rate หมดเลยครับส่วนคลิปนี้นะครับผมจะใช้บาเรลอันนี้ก่อนนะอันนี้จะเป็นบาเรลคลาสสิกเลยนะครับก็คือ recoil control bullet velocity แล้วก็ damage range นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปมาแน่นอนครับพวกบาเรลเพิ่ม fire rate นะฮะมาแน่นอนต่อมาครับเซตนี้เอาไปเล่นเป็นปืนหลักนะครับใส่ mono เพิ่ม damage ระยะไกลทีหนึ่งนะครับแล้วก็ปืนนี้ครับมีเลเซอร์อันเดียวคือ tac laser นะครับแนะนำให้ใส่ tac laser นะเพราะว่าท้ายเนี่ยมันไม่มีท้ายเร็วๆไหนที่ไม่ลด recoil control เลยนะครับผมไม่แนะนำให้ใส่ no stock เท่าไหร่นะเพราะว่าปืน light machine gun เนี่ยมันจะดีดมากเลยครับแล้วก็ optic เนี่ยผมว่า iron sight มันเนี่ยดีมากเลยดีจริงๆเดี๋ยวทุกคนน่าจะได้เห็นตอนต้นคลิปนะครับว่า iron sight เนี่ยมันเล็งง่ายนะครับเลยไม่จำเป็นต้องใส่ optic ไปเลยครับเอาไปใส่ช่อง perk reload เร็วแทนนะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็น under barrel Commando นะครับช่วยคุมปืนซ้ายขวานะครับทำให้ปืนเนี่ยมันนิ่งสุดๆไปเลยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาแน่นอนครับปืนนี้แนว minigun นะครับใครที่เคยเห็นคลิป minigun นะครับมันยิงคล้ายๆกันเลยอย่างนั้นเลยครับโอเคครับของแต่งเซตนี้ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันต่อเลยครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผม live stream บน Twitch TV นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ทำไมมาเจอตัวนี้พอดีวะ <laughs> mark ตัวบนฟ้าเจอไอ้นี่โผล่มาหน้าเป้า ทำไมรู้สึกว่าการขับขี่รถมันมีอะไรเปลี่ยนแปลง เอ้ย ไหวป่าวะคันเนี้ยจะพังแล้วอ่ะ คนเปลี่ยนคันมา <laughs> โดนยิงแป๊บเดียวก็ระเบิดละ โอ้ my god นั่นหนึ่งใช้ช็อปก่อนประตูเปิดแปลกๆอ่ะ คนปะเนี่ย UV ก่อนเลย โอเค ข้างล่างมี เอานี้ก่อนก็ได้นะ เฮ้ยมันแอบในพุ่มว่ะไม่คิดว่าผมเห็นไป <laughs> กรอบเลย ไหนมีของไหม ไม่มีไม่มี ไม่ <laughs> คิดว่าผมไม่เห็น มีคนหรือเปล่าตรงนี้คุ้นๆ อยู่ในเมืองเหรอเนี่ย ลองดูสิ หอคอยแน่เลยเฮ้ยข้างหน้าก็มี ยังไงดี ยังไงดี อยู่ไหนวะ ในเต็นท์เหรออย่าบอกนะ เอ็งอยู่ในเต็นท์เหรอวะ ไหนวะ อ๋อนอนมันหอคอย อ้าวเชี่ยติดเลยวะ <laughs> สีสันโซโล่จริงเลยไอ้พวกเนี้ย โอ้โห โอ้ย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  เจอแต่งู โอเคเรียบร้อยไป ลุยต่อ เฮ้ยไอ้เชี่ย โอ้ยเกือบ อ๋อ คือผมจะบอกว่าผมลืมเก็บ UAV โผล่มาพอดีเลย ดีนะถือ MP7 อยู่อะ <laughs> เกือบไปแล้ว นี่ไงเป่าตี้ ตรงนี้กัน เอ้าหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวผมเจอคนละ นะ เขากำลังโซโล่ฮอคนเดียวเลย กลางถนนแบบนี้โอ้โหเดินถนนไม่ดูเลยน้องกลางถนนไม่ดูเลย ข้ามถนนไม่ระมัดระวังก็ต้องโดน เฮ้ยผมเจอละบ้านชั้นสองเห็นปะเห็นไฟปะ <laughs> จะแจะจะแจะ ยิงเด้ยิงเด้เออยิงเด้ พี่อยากโดนน้องมานานแล้ว เอาโดด เฮ้ย คมพอที่จะโดดเปล่าน้อง โอ้ไม่ทำแล้วบนเขาวะ สองตัวนั้นอะ ไม่เห็นกันจริงๆเหรอวะ อ๋อยิงกันเสร็จแล้ว อ๋อยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ แจมด้วยแจมด้วย บอ คุยศพกระเด็นไปนู่นเลย <laughs> ไอ้ศพตัวที่ผมชนอ่ะ ไม่กระเด็นไปนี่เลยอ่ะ โอ้โหมันรุนแรงจริงเลย เฮ้ยวงมาเฮียเฮ้ยติดอะไรเนี่ย โอ้โหเงินเป็นแอ่งเลยว่ะ เฮ้ยผมได้เงินปะเนี่ยผมทำเชี่ยอะไรเนี่ย เอาเงิน กล่องเกาะก็ดี 40,000 ต้อง advance แล้วว่ะ 40,000เนี่ยต้อง advance แล้วว่ะ เช็คคนกัน รอบแรกไม่มีรอบสองอาจจะมีก็ได้นะฮะนี่ไงผมรอบคอบขึ้นเยอะปะ ว้าวว้าวโอเค โอเคตรงนี้มี โอ้ยทรงแคมป์เขาอีกแล้วพวกนี้ต้องโดนไอ้พวกทรงแคมป์เขาเนี่ย แหมมีโกซะด้วยมีโกซะด้วย อะไรวะ อ้าว อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้ทรงแคมป์เขามันต้องโดนไอ้พวกทรงแคมป์เขาอ่ะ ไปต่อ จะคาดขับ10 ล้อฮะบอกเลยว่าดันสุดทุกที่ ลอตตี้แม่งก้ำกึ่งอยู่ไหนเลย อ้าว <laughs> 40,000อีกแล้ว โอ้ advance อีกทีปะ รวยเกิน อ๋อมันร่อนมันร่อนมันร่อน6 kill แล้ว20ถึงไหม โอ้เฮ้ย เฮ้ยบนตึกเล่นได้นี่หว่าแต่บนตึกเล่นไม่ได้แล้ว ข้างหน้าผมมีตัวหนึ่งมันอยู่ตรงไหนวะ หายไปไหนละ เอ้าตายแล้วเหรอเชี่ยแม่งตายแล้วข้างบนกำลังจะโดดอะผมรอยิงก่อน ดาว เกือบไม่ตาย ผมคิดว่าผมไม่ควรขึ้น stadium ว่ะเพราะว่า <laughs> มันโดนหลังง่ายไปหน่อยเฮ้ยผมเก็บ ghost ยังวะ ทุกคน เก็บ ghost หรือยัง จำไม่ได้วะเก็บใหม่แล้วกัน อ้าวโทฟี่หมดสวยละ ผมว่าแถวเต็นท์นี้ต้องมี โอ้โอ้โห ทำดาวบอย ไม่มีรถเปลี่ยนแล้วว่ะ10 ล้อคันสุดท้ายละใช้คุ้มหน่อย ทำไมมันหมุนรถแบบแปลกๆวะแพทเนี่ย ล่าสุดนี่กว่าสายตาไม่รู้เจองูซีโฟ2ลูกเรียบร้อยโอเคฝั่งนี้ถือว่า ปลอดภัยแล้วกันใน stadium เยอะแน่เลยว่ะหรือ6คนเองผมว่าใน stadium สัก4คนนะ โอ้ยวงผมว่าแถวนี้น่าจะเคลียร์ละถ้ามีก็พุ่มไม้แล้วอะวงนี้น่าจะเจอกันแล้วล่ะ ถ้ามีก็ชั้นใต้ดินนะครับ วงต้องเจอกันละวงต้องเจอกันละ แบบว่ายล่ะอย่าไปอยู่ข้างในนั้นเลยนะชั้นใต้ดินอะตีมือจริงด้วยนะเฮ้ยผมเจอคนหนึ่งว่ะผมเจอละ ระแวงทุกทางฮะรอบนี้ เฮ้ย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 โอ้โหเบาได้เบาไอ้หนุ่มRPG หลบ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  <laughs> มันอยู่ชั้นรองชั้นรอง เฮ้ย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 เอาเหี้ย ขับดูวงเลย <laughs> หนีRPG อยู่ ไอ้เวน ทำเสียหน้ากากไป กี่ขีดวะ ไม่เอ้ยหนุ่ม RPG มันต้องโดดแล้วนี่มันไม่โดดหรอวะไอ้หนุ่ม RPG อะอยู่ได้เหรอ เฮ้ยเอ้า เสียบล้อ นึกว่าขวามีอีก อ่ะแล้วเดี๋ยวนะไอ้ตัวบนกระจกนี่มันตายยังไงวะ อ๋อแสดงว่านั่นจะเป็นตัวขวาที่มันยิงกับไอ้ตัวซ้ายอยู่เมื่อกี้ <laughs> จบแบบงงงงใช่ไหมเลยเป็นไงรอบนี้เช็คสุดกว่าเดิมผมขับรถเช็คข้างนอกประมาณแบบ10 กว่ารอบอะวนเช็คนั้นอะ เมื่อกี้แม่งโคตรเซ็งอะโดนซีโฟงู